ข้าเคยคิดว่าเสียงประกาศก้องของตนนั้น ยิ่งใหญ่พอจะทำให้โลกรับรู้ แต่สุดท้ายมันกลับสะท้อนกลับมาเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ยิ่งกว่าความท้าทายใดในทุกย่างก้าว ข้าเป็นพลังขับเคลื่อนที่ฟ้าประทานศักยภาพมาให้ แต่ไม่เคยมีใครสอนข้าว่า พลังที่ไร้ทิศทางนั้น อาจก่อให้เกิดความผิดพลาด แม้กระทั่งกับคนที่ข้ารัก หากท่านเคยเผลอสร้างความเสียหาย เพียงเพราะอารมณ์ชั่วขณะ ท่านอาจเข้าใจข้า วันนี้ข้าจะไม่เล่าเรื่องการเผชิญหน้า แต่ข้าจะเล่าเรื่องการพัฒนาภายในใจตนเองที่ลึกซึ้ง ยิ่งกว่าทุกภารกิจที่ข้าเคยรับผิดชอบ
บทนำ เสียงแห่งความมุ่งมั่น บางครั้งวีรบุรุษก็ไม่ได้ถูกสร้างจากความสามารถอันโดดเด่น หรือพลังอำนาจที่ทำให้ผู้คนยอมรับ หากแต่มาจากเปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ถูกบ่มเพาะไว้ภายใน ดวงจิตที่เคยลุกโชนดังภูเขาไฟ ก่อนจะหลอมรวมด้วยบทเรียนแห่งความท้าทาย และการก้าวข้ามผ่าน ขีดจำกัดที่แม้แต่ตัวเขาเองก็คิดไม่ถึง นี่คือเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่ง นามเตียวหุย ผู้ที่ฟ้าประทานความกล้าหาญแต่ก็ทดสอบด้วยความใจร้อน เรื่องราวนี้จะบอกเล่าว่า พลังขับเคลื่อนที่เคยเป็นจุดที่ต้องพัฒนา ในที่สุดก็กลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร
พายุอารมณ์ ชายผู้แบกรับความท้าทาย ย้อนกลับไปในยุคสามก๊ก ยุคแห่งความวุ่นวายที่พลวัตแห่งการเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนต่างดิ้นรนเพื่อความก้าวหน้า และในม่านหมอกแห่งความสับสนนั้น มีชายร่างใหญ่คนหนึ่ง นามเตียวหุย เขาคือหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่และกวนอู ด้วยพละกำลังมหาศาล ความกล้าหาญที่ไม่เคยเกรงกลัวความท้าทาย และเสียงประกาศที่ดังสนั่นกังวาน เตียวหุยเป็นดังพลังงานที่พร้อมจะนำพาไปสู่เป้าหมาย ทว่าเหรียญย่อมมีสองด้าน เช่นเดียวกับพลังที่แม้จะทรงอิทธิพล แต่ก็แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่อาจต้องบริหารจัดการ เตียวหุยขึ้นชื่อเรื่องใจร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ การตอบสนองทางอารมณ์ของเขามักจะนำหน้าเหตุผลเสมอ เขาพร้อมที่จะแสดงความไม่พอใจออกมาได้ทุกเมื่อเมื่อเจอสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจ และนี่เองที่มักจะนำพาความท้าทายมาให้เขาและพวกพ้องอยู่เสมอ ในช่วงแรกของการก่อร่างสร้างตัวของเล่าปี่ ซึ่งต้องเผชิญกับการก่อตัวของกลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีอย่างกลุ่มโพกผ้าเหลืองคศ 184 บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า เตียวหุยคือขุนพลคนสำคัญ ที่ช่วยเปิดทางให้พี่ใหญ่ของเขาได้ยึดครองพื้นที่และสร้างฐานอำนาจ ทว่าในขณะเดียวกัน ความใจร้อนของเขาก็เป็นจุดเปราะบางที่บางครั้งก็ปิดกั้นโอกาสดีๆ หรือแม้แต่การสร้างความเข้าใจผิดโดยไม่ตั้งใจ คล้ายกับคำกล่าวที่ว่า การตัดสินใจด้วยอารมณ์ที่ขาดการไตร่ตรอง ย่อมนำมาซึ่งความท้าทายที่คาดไม่ถึง
ประวัติศาสตร์ยังระบุไว้ว่า เตียวหุยไม่ได้เป็นเพียงนักรบผู้เด็ดเดี่ยวอย่างเดียว แม้จะขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาด และการใช้อำนาจจัดการผู้ใต้บังคับบัญชาที่เขาไม่พอใจในวินัย ซึ่งมักจะถูกเล่าปี่ แนะนำให้ระมัดระวังอยู่บ่อยครั้ง ตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงปัญหานี้คือ การที่เขาเคยใช้ดุลพินิจลงโทษขุนนางบางคน เพียงเพราะไม่พอใจในมารยาทหรือการตอบโต้ที่ไม่ถูกใจตนเอง ซึ่งบ่อยครั้งทำให้เล่าปี่ต้องออกมาตักเตือนอย่างหนักแน่น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เตียวหุยยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในการประดิษฐ์อักษร และการวาดภาพภูมิทัศน์ด้วย ซึ่งเป็นทักษะที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ภายนอกอย่างสิ้นเชิง นี่แสดงให้เห็นว่า ภายใต้ความกระตือรือร้นนั้น มีมิติที่ซับซ้อน และอาจมีความละเอียดอ่อนซ่อนอยู่ลึกๆ ทว่าศักยภาพเหล่านี้กลับบดบังด้วยเปลวไฟแห่งความหุนหันพลันแล่น ที่มักจะครอบงำเขาอยู่เสมอ เรามักจะเห็นเตียวหุยในภาพของผู้ที่มีความเด็ดเดี่ยว แต่หากลองมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าภายใต้ความกระตือรือร้นนั้น มีความจริงใจและความภักดีที่เปี่ยมล้น การที่เขาใจร้อนก็เพราะเขามีความผูกพันกับพี่น้องและอุดมการณ์ของเล่าปี่อย่างสุดหัวใจ เขาไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่น หรือบั่นทอนสิ่งที่เขารักได้ง่าย ๆ แต่ความรักและภักดีที่ขาดการบริหารจัดการอารมณ์ ก็เปรียบเสมือนพลังงานอันมหาศาลที่ยังไม่ถูกนำมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ
บทเรียนจากความผิดพลาด ไฟที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเอง มีเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่ง ที่ทำให้เตียวหุยต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของความใจร้อนของตัวเอง นั่นคือการสูญเสียการควบคุมเมืองชีจิ๋ว คศ 196 ในช่วงที่เล่าปี่ได้รับมอบหมายให้เข้าจัดการอ้วนสุด เตียวหุยได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองชีจิ๋วซึ่งถือเป็นเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ และเป็นศูนย์กลางอำนาจที่เล่าปี่ยังไม่มั่นคงนัก ทั้งในบันทึกทางประวัติศาสตร์และวรรณกรรมสามก๊กต่างชี้ชัดว่า ด้วยนิสัยชอบดื่มสุรา และการจัดการอารมณ์ที่อาจทำได้ยากทำให้เขาไม่สามารถรักษาการปกครองเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จครั้งหนึ่ง เตียวหุยดื่มสุราจนขาดสติ และด้วยความหุนหันพลันแล่น เขาก็ได้ใช้อำนาจจัดการเฉาเป้าอย่างเด็ดขาด ขุนนางผู้ใหญ่ที่เขาไม่พอใจในความประพฤติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประวัติศาสตร์ยืนยัน การกระทำนี้สร้างความไม่พอใจให้กับเฉาเป้าอย่างมาก จนในที่สุด วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่า เฉาเป้าก็ไปประสานงานกับลิโป้ ผู้ที่ในขณะนั้นเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเล่าปี่ และกำลังมองหาโอกาสเข้าควบคุมเมือง ผลคือลิโป้เปิดประตูเมืองเข้ายึดสีจิ๋วได้โดยง่ายในเวลากลางคืน เตียวหุยต้องหลบหนีเอาตัวรอดออกมาอย่างอลหม่าน และเล่าปี่ซึ่งอยู่นอกเมืองเมื่อทราบข่าวก็ต้องปรับแผน กระทั่งสูญเสียเมืองสำคัญแห่งนี้ไปให้ลิโป้ในที่สุด นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ตอกย้ำให้เตียวหุยได้เห็นถึงบทเรียนจากการบริหารอารมณ์ที่ผิดพลาด เมื่อเล่าปี่ทราบข่าวก็รู้สึกไม่พอใจเตียวหุยอย่างมาก แม้จะรักและเอ็นดูน้องชายคนนี้เพียงใด แต่ความผิดพลาดครั้งนี้ก็นับว่ายิ่งใหญ่ การที่เล่าปี่ตักเตือนเตียวหุยอย่างจริงจังไม่ได้เกิดจากความไม่พอใจส่วนตัว หากแต่เป็นความผิดหวังและความต้องการให้เตียวหุยได้เรียนรู้และเติบโต เหตุการณ์นี้ทำให้เตียวหุยรู้สึกเสียใจอย่างมาก เขาต้องเผชิญกับความรู้สึกไม่สบายใจ และความรู้สึกขาดความมั่นใจ นี่คือช่วงเวลาที่ต้องทบทวนตนเองอย่างลึกซึ้งของเตียวหุย ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ คล้ายกับที่นักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวไว้ว่า การที่เราจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ บางครั้งเราต้องเผชิญกับจุดต่ำสุดที่ลึกที่สุดในจิตใจของเราก่อน
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสการเปลี่ยนแปลงที่ถูกบ่มเพาะ หลังจากเหตุการณ์เสียเมืองชีจู เตียวหุยไม่ได้จมอยู่กับความผิดหวังนานนัก เขาเริ่มตระหนักถึงปัญหาของตนเองอย่างจริงจัง และที่สำคัญเล่าปี่และกวนอูไม่ได้ทอดทิ้งเขา พวกเขายังคงให้โอกาสและเชื่อมั่นในตัวเตียวหุย สิ่งนี้เองที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เตียวหุยมีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การที่ผู้นำเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกน้อง แม้จะเคยเผชิญความผิดพลาดไปบ้าง เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างมหาศาล เตียวหุยเริ่มที่จะสังเกตและเรียนรู้จากคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขงเบ้งได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของเล่าปี่คศ 207 ถึง 208 ตามที่ประวัติศาสตร์ระบุไว้ ขงเบ้งมักจะใช้สติปัญญาและความเยือกเย็นในการแก้ไขสถานการณ์ แทนที่จะใช้กำลังหรืออารมณ์ เตียวหุยจึงเริ่มเห็นคุณค่าของการวางแผนและใช้กลยุทธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยให้ความสำคัญมาก่อน เขาเริ่มเข้าใจว่าความห้าวหาญอย่างเดียว ไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ จำเป็นต้องมีความฉลาดทางกลยุทธ์เข้ามาประกอบ หนึ่งในกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่เตียวหุยเริ่มนำมาปรับใช้ คือ การประวิงเวลาก่อนที่จะตัดสินใจหรือแสดงอารมณ์ออกมา เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะโต้ตอบสิ่งที่ไม่พอใจ การหยุดคิดเพียงชั่วครู่ สามารถสร้างช่องว่างให้เขามีโอกาส พิจารณาสถานการณ์ และผลลัพธ์ที่จะตามมาได้ และสิ่งนี้ยังช่วยให้เขาเริ่มเห็นภาพรวมของสถานการณ์ ไม่ใช่เพียงแค่มุมมองของตัวเองที่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ นี่คือการฝึกฝนสติในสถานการณ์ที่ต้องใช้การควบคุมตนเอง นอกจากนี้เขายังเริ่มฝึกฝนการรับฟังผู้อื่นมากขึ้น แทนที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียว เขาเริ่มขอคำแนะนำจากเล่าปี่ กวนอูและขงเบ้ง การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรืออ่อนแอ หากแต่เป็นการแสดงออกถึงความฉลาดทางอารมณ์ ที่รู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากปัญญาของส่วนรวม การยอมรับว่าตนเองมีจุดอ่อน และพร้อมเรียนรู้จากผู้อื่น คือก้าวแรกของการเป็นผู้นำที่สมบูรณ์
การพิสูจน์ตนเอง สะพานเตียงปันเกี้ยว และบททดสอบแห่งอารมณ์ บททดสอบที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดเปลี่ยนที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเตียวหุยอย่างชัดเจน คือเหตุการณ์สะพานเตียงปันเกี้ยว คศ 208 ซึ่งเกิดขึ้นจริงตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ ในช่วงที่โจโฉนำทัพไล่ตามเล่าปี่มาอย่างกระชั้นชิด หลังจากยุทธการที่ฉางปัน เล่าปี่และประชาชนจำนวนมากที่อพยพตามมาด้วยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย เตียวหุยได้รับมอบหมายให้เฝ้ารักษาสะพานเตียงปันเกี้ยว เพื่อถ่วงเวลาทัพของโจโฉ ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ เตียวหุยยังคงมีอารมณ์เดือดดาลอยู่บ้าง แต่สิ่งที่แตกต่างออกไป คือเขาสามารถควบคุมมันได้ เรื่องราวเล่าเสริมว่า เขานำทัพทหารเพียงไม่กี่สิบนาย ไปยืนอยู่บนสะพาน สั่งให้รื้อสะพานทิ้ง และด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตน่าเกรงขาม ใบหน้าดำคล้ำ ดวงตาเบิกโพลงดั่งดวงไฟ เปล่งเสียงประกาศก้องฟ้าด้วยความฮึกเหิม ถึง3 ครั้งว่า ข้าคือเตียวหุย ผู้ใดกล้าก้าวเข้ามา ทัพของโจโฉที่มีกำลังพลนับแสนนาย ต่างตกใจหวาดหวั่นไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า เพราะคิดว่าเตียวหุยกำลังซุ่มทหารไว้มากมาย แม้แต่โจโฉเองก็ยังลังเลที่จะสั่งให้กองกำลังเดินหน้า ส่งผลให้ทหารหลายคนถึงกับพลัดตกจากม้าด้วยความหวาดกลัว นี่คือรายละเอียด ที่วรรณกรรมสามก๊กบรรยายอย่างยิ่งใหญ่ ในขณะที่ทุกคนคาดว่า เตียวหุยจะตัดสินใจก้าวเข้าสู่สถานการณ์อย่างเด็ดเดี่ยว แต่ว่ากลับกัน เตียวหุยเลือกที่จะรักษาตำแหน่งและใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการสร้างประทับใจคู่ต่อสู้ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ประวัติศาสตร์ยืนยันว่า เตียวหุยใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขารู้ว่าการเผชิญหน้าโดยตรงด้วยกำลังพลที่น้อยกว่ามากนั้น คือความเสี่ยงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ เตียวหุยไม่ได้ใช้ความใจร้อนแบบเดิมๆอีกต่อไป หากแต่เขากลับนำความกล้าหาญอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ผนวกเข้ากับความเยือกเย็น และการวางแผนที่ได้เรียนรู้มาทำให้เขาสามารถยับยั้งทัพของโจโฉไว้ได้ชั่วคราว และช่วยให้เล่าปี่อพยพประชาชนหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัย นี่คือการแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การนำทัพด้วยกำลัง หากแต่เป็นการนำด้วยสติปัญญาและการควบคุมตนเอง หากเป็นเตียวหุยคนเดิม เขาอาจจะเผชิญหน้ากับทัพของโจโฉอย่างไม่คิดชีวิต และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ทว่าในครั้งนี้ เขากลับเลือกที่จะใช้การไม่ทำอะไร เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า การรู้จักควบคุมการกระทำของตนเอง แม้ภายใต้แรงกดดันมหาศาล คือบทพิสูจน์ว่า เตียวหุยได้ก้าวข้ามพ้นขีดจำกัดของตัวเองแล้วอย่างแท้จริง
พลังแห่งการเติบโตจากความใจร้อนสู่ความเฉียบคม หลังจากเหตุการณ์เตียงปันเกี้ยว เตียวหุยกลายเป็นขุนพลที่รอบคอบ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เขายังคงเป็นนักรบที่ห้าวหาญและไม่เกรงกลัวใคร แต่ความใจร้อนแบบเดิมๆ ได้ถูกแทนที่ด้วย ความเด็ดขาดที่มาพร้อมกับเหตุผล เขาเริ่มวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยของลูกน้อง ไม่ใช่แค่การเดินหน้าเต็มกำลังอย่างเดียว ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอีกครั้งคือเมื่อ ครั้งที่บุกยึดเสฉวน คศ 111 ถึง 114 เตียวหุยได้รับมอบหมายให้เป็นทัพหน้า เขาไม่ได้เดินหน้าเต็มกำลังไปอย่างเดียวดายเหมือนแต่ก่อน หากกลับใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้น สามารถล่อลวงควบคุมตัวเงียมหงันได้สำเร็จ ซึ่งเงียมหงันเป็นแม่ทัพเฒ่าผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์ วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่า เตียวหุยแสดงความเคารพต่อเงียมหงัน และเชิญชวนให้เข้าร่วมกับเล่าปี่ ซึ่งแตกต่างจากนิสัยเดิมที่มักจะจัดการสถานการณ์กับคู่แข่งอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม บันทึกทางประวัติศาสตร์จริง ระบุว่าเงียมหงันถูกเตียวหุยควบคุมตัวได้ แต่ปฏิเสธที่จะยอมจำนนด้วยคำพูดที่หนักแน่น และไม่เกรงกลัวการเผชิญหน้าทำให้เตียวหุยต้องดำเนินการตามดุลพินิจสูงสุด อย่างไรก็ตาม การที่เตียวหุยได้เรียนรู้ที่จะรับมือกับแม่ทัพที่มีคุณธรรม และใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้นนี้ แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่สำคัญของเขา แม้ผลลัพธ์สุดท้ายจะต่างกันระหว่างประวัติศาสตร์และวรรณกรรม แต่ทั้งสองแหล่งก็ชี้ให้เห็นถึง ความสามารถในการวางแผนของเตียวหุยที่เพิ่มขึ้น ในช่วงที่เล่าปี่เข้าสู่สถานการณ์กดดันกับโจโฉเพื่อแย่งชิงฮั่นตง
บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่าเตียวหุยก็แสดงความสามารถในการวางแผนที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง เขาสามารถจัดการสถานการณ์โดยการขับไล่แม่ทัพของโจโฉอย่างเตียวคับได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าความสามารถของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การใช้กำลังเท่านั้น หากแต่ยังรวมถึงกลยุทธ์การบริหารจัดการและวางแผนการรับมือ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้จากการสะสมประสบการณ์ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาตนเองในด้านมนุษยสัมพันธ์ และความเข้าใจในจิตวิทยาของผู้อื่นที่ลึกซึ้งขึ้น เขารู้จักที่จะใช้ทั้งพระเดชและพระคุณอย่างเหมาะสม สิ่งที่เราเรียนรู้จากเตียวหุยคือ ความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาตนเอง แม้จะเป็นคนที่มีอารมณ์แรงกล้า แต่เมื่อเขาตระหนักถึงปัญหาและได้รับโอกาส เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน หากแต่เกิดจากการสะสมบทเรียน การเรียนรู้จากความผิดพลาด และที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง ในมุมมองของจิตวิทยา การที่เตียวหุยสามารถจัดการกับความใจร้อนของตัวเองได้นั้น เป็นผลมาจากที่เขาสามารถหยุดความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ การหยุดความคิดเพียงชั่วขณะหนึ่งทำให้เขามีโอกาสที่จะประเมินสถานการณ์ใหม่ แทนที่จะตอบสนองด้วยสัญชาตญาณ นอกจากนี้ การที่เขามีแรงสนับสนุนจากเล่าปี่และกวนอู ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขามีพลังใจที่จะก้าวผ่านความยากลำบาก การมีระบบสนับสนุนที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาตนเอง และท้ายที่สุด บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า เตียวหุยจบชีวิตลงด้วยความใจร้อนที่กลับมาจากการดื่มสุรา และทำร้ายลูกน้องจนประสบเหตุไม่คาดฝัน แต่ช่วงเวลาที่เขาได้เรียนรู้และเติบโตนั้น ได้สร้างตำนานและบทเรียนอันล้ำค่าที่ยังคงอยู่
บทสรุป เตียวหุย ผู้หลอมรวมพลังและปัญญา เรื่องราวของเตียวหุยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของนักรบผู้กล้าหาญในประวัติศาสตร์สามก๊ก หากแต่เป็นอุทาหรณ์อันทรงพลังสำหรับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายภายในในจิตใจของตัวเอง เตียวหุยแสดงให้เห็นว่าความใจร้อนไม่ใช่จุดจบ หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าหากเราเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน เขาเริ่มต้นจากการเป็นพลังที่ไร้ทิศทาง แต่ด้วยบทเรียนจากความผิดพลาด การเปิดใจเรียนรู้ และการได้รับโอกาส เตียวหุยก็สามารถหลอมรวมความกระตือรือร้นในตัวเขา ให้กลายเป็นพลังแห่งความเฉียบคมและสติปัญญา
การจัดการความใจร้อนของเตียวหุย ไม่ใช่การกดทับอารมณ์ หากแต่เป็นการควบคุม และนำไปใช้อย่างถูกที่ถูกเวลา ชีวิตของเขาสอนเราว่า แม้จะมีความผิดพลาด แต่มนุษย์ก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อยู่เสมอ ดังนั้นถ้าหากท่านกำลังรู้สึกว่า อารมณ์เป็นนายเหนือเหตุผล ลองนึกถึงเรื่องราวของเตียวหุยดูสิครับ บางทีเปลวไฟแห่งความมุ่งมั่นที่กำลังส่องสว่างในใจท่านอยู่นั้น อาจจะรอคอยวันที่ถูกหลอมรวม ให้กลายเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ และโอกาสในการพัฒนาตนเองที่ไม่มีที่สิ้นสุด